อ้าวมาอีกครั้งนะครับวันนี้มาที่นะครับร้านป๋าทศของเรานะครับ รถบ้านๆ ISZUSU D MAX เข้ามาอีกลำนะครับอัปเดต SLX ราคาไม่ เท่าไหร่นะครับถูกๆกันเลย รถดีนะครับเป็นรถจอดนานนะครับรถจอดนานก็มาเก็บรายละเอียด รอบคันนิดนึง นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องนี่เดิมๆเลยยางเต็มๆอยู่เลยนะ
ยางไม่เลยล่ะ
ยางใหม่ๆนะครับ
ยางไม่ทั้งซีเลยล่ะ
ยางใหม่ๆทั้ง4เส้นเลยนะครับ คัสซีสวยๆเพิ่นเป็นรถผู้ใดใส่นะ
รถอันผู้เฒ่าตอนรถผู้เฒ่ารถ
รถผู้เฒ่า รถผู้เฒ่า มีกล้องยังไงกล้องเอกสาร
ของเอกสาร
โอ้ จอดโดนไหลคิวจนกรอบเบิดแก้วให้แล้ว คิวซุ่มล้อนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์โอ้รถผู้เฒ่าเดิมๆ
แล่นได้80,000เอ้ยได้98,000
แล่นได้89,000 กิโล บ่90,000
98,000กว่า
โอ้
รถบ่ทันได้เฮ็ดสีเฮ็ดหยังบ่ต่ำบ่ส้น
รถยังบ่ได้เฮ็ดสีอยู่ บ่ต่ำบ่ส้นอีก
รถเดิมๆว่าง่ายรถเดิมๆเลยล่ะ นั่น
จอดตากแดดได้ซื่อ
จอดตากแดดไปสิ
โอ้ หลังคานะครับ
ก็เพียงแต่ว่าจอดตากแดดไปสิ
โดยรวม รถเพิ่มบ่ได้ใส่
รถบ่ได้ใส่
ภาพโดยรวม
กันบ่ได้เฮ็ด ยางไหม
ยังเริ่มๆเลย ความเดิมนะครับ ISZUSU ระบบไฟฟ้าเนี่ยเนาะ SLX ตัวนี้
ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้า
เครื่อง Direct Injection Turbo 2005 นะครับ ISZUSU D MAX นะครับตัวนี้โมแมนเข้ามาเร็วเนาะ ตัวนี้
เครื่องไดเล็ก
เครื่อง Direct
มันเข้ามาเร็ว
ชมของเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้ปะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็จะเปิดฝาโปร่งแล้วก็ดูเครื่องยนต์นะครับ ความเดิมมันเป็นยังไง เบิ่งครับรถ โอ้ยเครื่องไหม ปลาลูกบ่ได้ใส่แท้ เงียบปันว่าเครื่องไปสิ้นเลย
เครื่องนี่บ่ได้แตะต้องเลย
บ่ได้แตะต้องเลย
ของเครื่อง ไม่เดิมๆเลย
มา ความงามของเครื่องยนต์
ไม่เดิมๆเบิ่งฟ้านี่รถท้ายฟ้านี่
เบิ่งแต่ฝานี่นะว่าเดิมบ่เดิมนะฝากันความร้อนนะ บ่ค่อยได้ใส่ บ่ได้เปลี่ยนใหม่ของมากับรถเลยนะ รถเพิ่นสิมีตังค์ในจักหน่อยเพิ่นบ่ได้ใส่มันบ่ จอดทิ้งไว้ดูความเดิมนะครับ เทอร์โบ รถบ่ได้ถอดเลยตัวน่ะ
เครื่อง
เสียงเครื่องนะครับ เสียงว่าวเขาประดัง
บ่มีย่อยบ่ซึมหมดละ
บ่ย่อยบ่ซึมเลย
ตัวนี้
บ่ใช่บ่ซึม
เพียง
แอร์เนี่ยต้องเติมน้ำยาเนาะ
แม่นเติมน้ำยา
เปิดกันแอร์อะเย็นอยู่แต่ว่าเย็นบ่ฉ่ำต้องเติมน้ำยาเพิ่มรถจอดโดน
ไปเจ
ยาอาจจะหาย
มีด้วย
เดิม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 
เพราะว่าเราบ่มีย่อยมีซึม
ระบบน้ำนะครับ เดิมไทยเรียก เทอร์โบ 2005 อีซูซุ ตัวนี้พวกเครื่องมังกรท่านนะ เป็นเครื่องมังกรทองปะ เครื่องมังกรทอง
มันหลังมันก่อนอยู่ดอก
หลังมังกร
เพียงได้เล็ก
อ๋อ เอารอบคันนะครับก็จะประมาณนี้เราไปดูห้องโดยสารกันเลย ความสวยความงาม ความหล่อ ไม่ต้องพูดถึงภาษีนี่ขาดป่ะครับเนี่ย
ภาษีขาด2 ปี
ขาดใน2 ปี ต่อได้
เขาเก่าบ่ได้ทัน
ถ้าเจ้าบริคีเลยบริต่อให้
เขาเก่าขาดนะบ่ ต่อได้เลยบ่ได้อัน บ่ได้จดไม่ดอก
บริจดไม่ไปต่อเลย
ต่อเลย
เอารถบ้านนะครับ เกียร์ธรรมดา
งามละ
คอนโซลห้องโดยสาร
งามเลย
รถจอดมาดิตามา โอ้ยหุ่มเบาะไหมใส่เบาะหนังเข้าไป สิแลมจำอยู่ดอก สวยๆเครื่องเดิมๆนะครับรอบคัน
เบิ่งฟ้าประตูหยังบ่ย้อนเลย
ปกติจะย้อนเนาะ
แม่น ตัวหยังก็บ่มีย้อนมีหยัง
รถสีเดิมๆ ตามสภาพตามเปิดไว้ที่ไหนครับตามรถยังพี่ยังพี่ยังพี่
เปิดไว้12
เปิดไว้12 120,000เขา
แม่น
อ๋อ120,000สนใจนะครับที่ตั้งจะอยู่บ้านกุดเผิงเนาะ
แม่นก็คือ
ตำบลกุดเผิงอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับโทรสอบถามเบอร์นะครับย้ำเหตุยับเจ้าบ้านนะ
061
061
0970
0970
580
580นะครับโทรมาที่ป๋าทศเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลย นะครับ วันนี้120,000 บาทต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้ต่อรองได้นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับ TFR แคปตอนเดียวยังเหลืออยู่ตัว นี้ยังไม่ออกนะครับเนาะย้ำราคาอีกนะบัตรมีส่วนลด ย้ำราคาให้
85,000
85,000นะครับ เครื่อง D4D Toyota Tiger กระบะตอนเดียว ตัวนี้จะอยู่ที่ 85,000นะครับ ยังเหลืออยู่ นะครับ อีกหนึ่งลำ นะครับ Toyota D4D นะครับ Toyota D4D ยังเหลืออยู่ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ จองแล้ว อ้าวโอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ป๋าทศเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สนใจสอบถามยังไงก็ติดต่อโทรสอบถามต่อรองได้เลยนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ โอเค ขอบคุณครับ